มาพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกัน ผักเอามาแต่บ้าน เอามาแต่ไทย ก็เปื่อยหมด เสียดายมัน ก็เลยมาผัด ผัดอันฟักทองใส่ไข่ให้ไอสีดาเด้อจ้า หมากมะระเอามาก็สิเน่าถิ่มหมด ก็เลยสิเฮ็ดกินให้มันแล้วซะว่าซั่นดอก ไอสีดาเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินข้าวนำก็เลยบ่มีแนวเฮ็ดให้เพิ่น ก็เห็นอันฟักทองหน่วยน้อยหนึ่งยังอยู่หั่นก็เลยเอามาผัดใส่ไข่พี่น้อง ผัดไข่ใส่ฟักทองใส่ใบโหระพา โหระพาเอามาแต่ไทยพี่น้อง มาได้เป็นอาทิตย์แล้วมันก็ดำมันก็เหี่ยวหมดเนาะเสียดายมันก็เลยเอามาผัดใส่ไข่ซะจ้า เจ้าของก็อยากกินน้ำพริก น้ำพริกก็บ่มีหยังก็เลยเฮ็ดน้ำพริกหมูพี่น้อง ไปเบิ่งสูตรแม่ลุง ไปเบิ่งสูตรแม่ลุงก็เลยเอาสูตรเพิ่นมาเฮ็ด เฮ็ดแต่ว่าปรุงตามใจเจ้าของเด้อจ้า มากินนำกันจ้า น้ำพริกหมูพี่น้อง น้ำพริกผัดหมู เขาไปเบิ่งสูตรแม่ลุง เขาไปเบิ่งสูตรแม่ลุง แต่ว่าก็ตามใจชอบเด้อจ้า ใส่แต่เกลือกับน้ำปลา ผงนัว น้ำบักขามจักหน่อย Ich brauche keinen Tee und kein Wein.
Nur für die Optik.
อันนี้อันผัดไข่ใส่ ไข่ใส่ฟักทอง ลำพังเจ้าของก็อยากกินแต่น้ำพริก ก็เลยเฮ็ดให้ไอสีดา ไอสีดากินข้าวนำ So, guten Appetit.
Mhm.
Hier ein bisschen scharf.
Mhm. Was ist das? Hackfleisch?
Mhm.
Sieht aber lecker aus. So. Mm. Mm. Sehr lecker.
กลับมาแต่ไทยพี่น้อง เวลาก็ยังปรับตัวยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางอยู่ ยังง่วงเหงาหาวนอนอยู่พี่น้องเอ้ย ปรับเวลาบ่ทันได้เข้า ยามกลางคืน ยามกลางคืนผันนอนบ่หลับพี่น้อง ตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4บัดเทื่อบ่าย 2บ่าย 3เยอรมันเนาะบ่าย 2บ่าย 3เยอรมัน ผันง่วงนอนผันอยากนอน มันเวลายังบ่ทันปรับเข้าที่อยู่ ได้เป็นอาทิตย์ละยัง งมงายอยู่พี่น้องเอ้ย มันแบบว่าช่วงนี้ไปดนหลาย ไปปรับได้เวลาเมืองไทยบัดเทื่อกลับมาก็มายากนำเวลาทางนี้ บ่าย 2บ่าย 3ทางเยอรมัน อยากนอนอยากนอนพี่น้อง บัดเทื่อกลางคืน นอนหลับไปแล้ว ไปตื่นตี 1ตี 2บาดนี้พี่น้องเอ้ย ไปตื่นตี 1ตี 2บ้านเฮามันก็เป็นยามมื้อเช้าเนาะ มันก็เลยปรับเวลายังบ่ทันได้ถูกอยู่ ไอ้ธิดาเรามาก่อนแล้วก็ปรับถูกแล้วก็อยู่ได้แล้วกลับมาก่อนพี่น้อง แล้วกลับมาก่อนแล้วบ่ได้กินอาหารไทยพอแต่ข่อยมาฮอดแล้วก็ว่าเฮ็ดอาหารไทยให้กินแหน่ ผู้เฮาอยู่พุ่นเฮากินแล้วเนาะเฮาไปหาเลาะกิน ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันแต่ว่าเรากลับมาก่อน กลับมาก่อนบาดนี้ เราก็มากินแต่อาหารฝรั่งเราว่าเราบ่ได้กินอาหารไทย พอแต่ข่อยมาฮอดเฮือน เราบอกเลยว่าเฮ็ดอาหารไทยให้กินนำแหน่เด้อว่าซั่น หมู่เพิ่นก็มาถ่ากินนำกันคือกันพี่น้องมาฮอดปั๊บ จัดการอาหารไทยเลี้ยงหมู่พร้อม เฮ็ดอาหารไทยให้ไอ้สีดานำ เจ้าของก็บ่ทันได้อยากแล้วเพราะว่าไป2 เดือนเนาะพี่น้องไป2 เดือนก็กินแต่อาหารไทยอยู่บ้านเฮา บัดเทื่อเพิ่นมาอยู่พี้แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้กิน ไปนำกันก็แม่นอยู่เดือนแรกเพิ่นไปนำกันเดือนแรกเพิ่นก็กินแต่อาหารไทยพี่น้องไปเมืองไทยกินพากันกินแต่อาหารไทย อัน อาทิตย์หนึ่งก็พาเลาไปกินอาหารฝรั่งอยู่ดอกหว่าให้เลาไปกินสเต็กของเลาอยู่ดอก เพราะว่ากินอาหารไทยเลาก็กินแล้วอยู่แต่ว่าก็คิดใส่เพิ่นใจเพิ่นใจโตเนาะ เวลาเพิ่นคิดอยากอาหารฝรั่งเพิ่นก็ว่า อันมื้อหน้าเฮามากินข้าวเนาะเฮาก็รู้ว่าเพิ่นคิดอยากกินอาหารฝรั่งก็เลยเป็นว่าอาทิตย์หนึ่งให้เพิ่นกินอาหารฝรั่งพาเพิ่นไปกินสเต็กเทื่อหนึ่งถ้าไปเมืองไทยนำกัน ไปนำกันก็กินอาหารไทยนำกัน เพิ่นกลับมาก่อน กลับมาก่อน ข้อยอยู่พุ้นข้อยก็กินแต่อาหารไทย เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็หิวอาหารไทยมาฮอด เพิ่นก็บอกเลยว่าเฮ็ดอาหารไทยให้กิน ก็จั่งว่ามาฮอดก็ได้จัดการให้เพิ่นพร้อมพี่น้อง บ่มีหยังก็เฮ็ดส่ำนี้ก็กินได้ ผักเอามาก็มันยังบ่ทันได้อยากเนาะพี่น้อง ไปเมืองไทยมันยังอิ่มอยู่ มันละบ่คิดอยาก มันได้เฮ็ดให้ลาวก็เลยกินนำกันไป ก็เลยมาเป็นหุงข้าวซะ ไปเมืองไทยก็กินแต่ข้าวเหนียว นี่ละเมนูให้ไอ้สีดาพี่น้อง ไอ้สีดาขอ สีดาขออาหารไทย มีไข่มีหยังอยู่ในตู้ก็เอาออกมาเฮ็ด มีหยังก็เอาออกมาเฮ็ด เจ้าของเองก็จั่งสิเข้าไปหาซื้อใหม่ สิไปหาซื้ออันของกินของใช้มาใหม่ แต่ว่าผักนางอ่างหญ้าก็มีมานำอยู่เล็กๆน้อยๆพี่น้อง คลิปนี้ก็มีแค่นี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวสิพากันกินให้มันแล้วซะ สิได้ออกไปหายายอีก เพราะว่ามาฮอดยังบ่ทันได้ไปหายาย ยายเพิ่นก็คองทางอยู่ เพิ่นก็อยากให้ไปยาม สิได้เอาอันขนมเอาของฝากไปให้เพิ่น ของฝากมาแต่บ้าน เพิ่นก็รออยู่ว่าเป็นหยังมาฮอดแล้วคือบ่เข้าไปหาเพิ่น เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิพากันเข้าไปหาเพิ่นจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า หวัดดีจ้า